ตอนจะมาทำก็รู้สึกกลัวเสียภาพลักษณ์เหลือเกิน เพราะว่าท่านอาจจะมีภาพอยู่เยอะมาก เป็นระดับถึงผู้จัดการโรงงานหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เองในที่สุดท่านก็เอาชนะจิตใจของท่านได้ แล้วก็เป็น Millionaire รหัสที่ เก้า ของระบบ เอส ห้าสิบห้า นะครับในขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเภสัชกรสุวิชัยแซ่ตั้งครับ
แม้เลือกเกิดเราไม่มีสิทธิ์แต่เลือกทางเดินชีวิตเราลิขิตเอง สวัสดีครับเภสัชกรสุวิชัยแซ่ตั้งครับ นะครับผมเคยมีความเชื่อว่าความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับเป็นเรื่องเดียวกับความสำเร็จทางด้านการงาน เพราะฉะนั้นตั้งแต่ผมเกิดมาครับผมรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่า ถ้าวันนี้เราตั้งใจเรียน และเราก็สามารถที่จะเอ็นให้ติดคณะดังๆ รวมกับมหาเอ่อหลายๆคณะครับที่เป็นที่ยอมรับ เราน่าจะสามารถมีชีวิตที่ดีและสามารถประสบความสำเร็จได้ ก็เลยตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กนะครับ จนเรียกว่าตั้งแต่เราเรียนจนเอ็นทานติด ไม่เคยไปติวเตอร์ ไม่เคยเสียเงินให้กับสถาบันที่ไหนเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งคนนะครับที่แปลกภายในชั้นปีเลย หลังจากที่เราเอ็นติด เรารู้สึกว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันได้จุดได้เป็นการจุดประกายเริ่มต้นมาแล้วนะครับ เราก็เรียนดีไปเรื่อยๆนะครับ จนจบปีห้าหลังจากปีห้าเสร็จ ตอนนั้นสังคมเริ่มมีความกลัวในเรื่องของการหาเงินการหางานนะครับ แต่ผมเองไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการหางานเลย ตั้งแต่เรียนจบมาสมัครงานห้าที่ทั้งห้าที่อะครับรับผมเข้าทำงานหมดเลย ที่ที่เขาให้เดือนน้อยที่สุดก็คือ หมื่นแปดพัน มากที่สุด สองหมื่นห้าพัน คิดว่าผมตัดสินใจเลือกอะไรครับ ผมตัดสินใจเลือก สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าเราฉลาดนะครับ เลือกเงินเดือนที่มันเหมาะกับหน้าตาอย่างเราหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บ มันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันมันใกล้เกิดขึ้นมาแล้ว ด้วยตัวของเราเองครับ เป็นคนที่ผมเนี่ยต้องการความสำเร็จจนไม่กลัวที่จะนะครับยอมแพ้ต่อเงื่อนไขความสำเร็จ เราก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในงานประจำไปเรื่อยๆจนใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดปี สามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้จัดการที่มีเงินเดือน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนได้ มันเป็นความภูมิใจ แต่ทุกวันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจเล็กๆ เวลามีคนถามเราว่านะครับเราทำอาชีพอะไรอยู่ หน้าที่การงานคืออะไรนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราที่เราตื่นนอนครับ ทุกครั้งที่เราทำงานตอนเช้าเนี่ย มันมักจะมี สองคำถามครับ ถามเราเสมอๆตอนเช้าครับนะครับ ทุกครั้งที่ตื่นมาผมจะต้องถามตัวเองว่าวันนี้เป็นวันทำงาน ทุกครั้งที่ตื่นมาเราจะลาป่วย หรือว่าเราจะลากิจ หรือว่าเราจะลาพักร้อนดี ผมก็เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนก็คงเคยถามแบบนี้เหมือนกันนะครับ เช่นกันครับ ระหว่างของการทำงานทั้งวันเนี่ยนะครับ นาฬิกาเราก็เดือนเดียวครับ แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยหนึ่งเดือนก็ตามนะครับ แต่ผมต้องดูนาฬิกาเป็นร้อยๆครั้งเลยนะครับ เมื่อไหร่จะพักเที่ยงและเลิกงานสักทีนะครับ เราพบว่าสิ่งที่เราทำถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเลย เราจะกล้าเรียกสิ่งนั้นเต็มปากไหมว่ามันคือความสำเร็จของเรานะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ระหว่างที่ชีวิตเริ่มเคว้งคว้างครับ ก็เลยได้มีโอกาสเจอคุณนุกธนสิทธิ์นะครับ มาบอกเล่าเรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายให้ฟัง จากที่ในชีวิตของเราเคยฟังเรื่องของเครือข่ายมาหลายครั้งมากละ แต่กลับรู้สึกครั้งเดียวครับ เป็นบุคคลที่เขามีความเป็นมืออาชีพ ที่ทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วเครือข่ายคืออะไรนะครับ ก็เลยพาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ใน center ช่วงแรกที่ติดรู้สึกเลยว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ติดมากที่สุดคือ ตัวเราเองเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ต้องมีความภูมิใจด้วย แต่เรากลับมองเห็นหลายครั้งว่า คนทำเครือข่ายหลายๆคนมองว่ามันคือธุรกิจของการขายของงอตื้อ เอ๊ะ แล้วเราดูดีขนาดเนี้ยเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า ยังไม่ทำอะไรครับ แค่ตัดสินใจพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ หลายๆครั้งของการเรียนรู้ เราเริ่มรู้สึกว่า เราจะไม่มีทางเห็นภาพลักษณ์ของอะไรเลยครับ ที่มันดี หากเรายังไม่พาตัวเองครับ เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษามันมาก่อน พอเราเริ่มเข้าไป center หลายๆครั้งหลายๆครั้ง เราเริ่มเห็นบางคนมีหน้าที่การงานบวกกับมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าเราซะอีก เขายังตัดสินใจทำแต่เขาไม่ใช่ทำเพียงแค่นั้น เราเริ่มสังเกตว่าทำไมคนรอบข้างของคนที่เขาประสบความสำเร็จ ต่างก็ชื่นชม ต่างก็ให้เกียรติ ต่างก็เคารพนับถือและศรัทธาบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ จนเรารู้ว่าจริง ๆ แล้วการทำธุรกิจเครือข่าย มันคือการสร้างความสำเร็จให้กับคนอื่น ซึ่งมันแตกต่างจากตอนที่เราอยากไปเป็นตำแหน่งผู้จัดการ แม้แต่ตัวผมเอง เวลาผมไม่ทำงานประจำลูกน้องยังดีใจ อย่าว่าแต่เจ้านายไม่มาผมก็ดีใจเหมือนกัน แต่วันนี้ธุรกิจเนี้ยยิ่งเราเจอคนสำเร็จ ผมเห็นว่าทำไมยิ่งดีใจ ผมเห็นคนหลายๆคนดีใจเวลาเจอคุณนุชธนสิทธิ์ ผมเห็นคนหลายๆคนดีใจเวลาเจอคุณทอมธเนศลีลาพร มันรู้สึกว่าทำไมธุรกิจเนี้ยมันเท่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นช่วงที่เราเริ่มต้นเราเลยรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้ภาพลักษณ์มันสุดยอดละ แต่เราจะเริ่มต้นกับมันยังไง เพราะเราไม่ได้จบจากคณะเครือข่ายเลย เลยพาตัวเองครับเข้าไปเรียนรู้ภายใต้ระบบ เอส ห้าสิบห้า อย่างต่อเนื่อง เรามีความรู้เรื่องสินค้า แต่เราไม่มีความเชื่อเรื่องสินค้า เราก็แค่ใช้ให้มันให้มากพอ เรามีความรู้เรื่องยา แต่เราไม่เข้าใจเรื่องเครือข่าย เราฟังซีดีหนึ่งแผ่นฟังไปห้ารอบสิบรอบ จนกว่าเราจะสามารถจำมันได้อย่างขึ้นใจ center เป็นคนที่ไม่เคยพลาดโอกาสของการเข้า center เลย เพราะรู้เลยว่า center คือเงื่อนไขของความสำเร็จที่สำคัญ นับจากนั้นความสำเร็จที่ที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะได้ ก็เลยตลอดเวลาของการทำธุรกิจเครือข่าย ภายใต้ระบบ เอส ห้าสิบห้า ร่วมๆ แปด ปี จนทำปัจจุบันทำให้ผมเป็นคนที่มีรายได้มากกว่าเดือนละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทต่อเดือน พร้อมกับรายได้รวมคือมากกว่า สามสิบ ล้านบาทครับ และสิ่งที่น่าภูมิใจผมสามารถซื้อบ้านหลังหนึ่งที่เป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ และผมเองก็สามารถมีอิสรภาพทางชีวิตที่มากพอในการดูแลท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ครับหลายคนมองว่าทำไมผมต้องทำอะไรเพิ่ม ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าหากวันนี้เราอยู่เย็นอนาคตนะครับ เราจะอยู่ยาก แต่หากวันนี้เราอยู่ยากอนาคตนะครับ เราจะอยู่เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จในชีวิตของเราไม่มีใครสร้างให้เราได้ นอกจากตัวเรา ผมเชื่อว่าผมทำได้ เพื่อนๆทำได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ
ตกลงวันนี้เราอยู่ยากหรือเย็นครับ โอ้ยเราอยู่เย็นยากมากเลยนะฮะว่าอย่างนั้นเลย สุดยอดเลยนะครับ เป็นไอเดียหนึ่งมุมมองหนึ่งนะครับ จากอดีตผู้จัดการโรงงานยานะครับ ที่พูดง่ายๆว่ามียศถาบรรดาศักดิ์มากๆเลยนะครับ แต่สุดท้ายนั้นกลายเป็นมนุษย์เงินล้าน